เราหมัก
พอบ้านก้อนนี่แล้ว
พอบ้านก็
<laughs> ขอบคุณนะครับ FC จาก
น้องพ่อร้อยเอ็ดครับ
หนองพอก ร้อยเอ็ดนะฮะวันนี้มาจองปาล์ม แล้วก็มาเยี่ยมชมนะครับ มาเยี่ยมชมแล้วก็จองต้นกล้าปาล์มนะครับ
ครับ
เอาจากต้นปะ
300ครับ
300ต้นโอ้ขอบคุณมากๆครับใกล้หมดแล้วเหลือถ้า300ก็เหลือ1,000นี่แหละ รีบๆนะครับกุมภานี่น่าจะไม่สิ้นกุมภาหรอก <laughs> ใครที่ลังเลอยู่นะครับ ปิดจองจริงนะครับ หมดก็คือหมดครับบอกตรงๆเลย ผมชัดเจนนะครับ ขายของ แล้วผมไม่รับมาจากที่อื่นมาขายนะครับ ผมรับเม็ดเท่าไหร่ก็ขายไม่เกินนะครับ โซนนี้มันก็ต่ำจังหน่อยเอารถไถยกครับที่ โซนนี้นี่คือเป็นโซนที่ ต่ำแล้วใช้รถไถยกว่าอย่างนั้นดีกว่าบ่ได้ใช้แมคโคร ครับป่าเนี่ยมาทางต่ำๆนี่ก็ได้ครับ นี่มันจะเป็นร่องเป็นนูนๆอยู่เห็นบ่ครับ จริงๆผมน่าจะยกสัก3รอบผมยก2รอบ
รถไถยกอย่างเดียว
รถไถยกอย่างเดียว แรกๆเนี่ยทำนาต่ำมากเลยตอนนี้นะเมื่อที่นี่ปาล์มมันดูด ไม่ต้องกลัวที่ต่ำ ปาล์มมันจะดูดน้ำเก่ง แต่ก่อนทำนาเถื่อแฉะสมัยก่อนนะครับ
แต่ปาล์มก็ดูสมบูรณ์มากนะครับเนาะ
ว่าภาษากลาง ดูดครับเพราะมันที่ต่ำมันก็ยังมีน้ำขังเพราะว่า เราใช้อินทรีย์วัตถุนะครับ คือขี้ต่างๆแล้วก็มาใส่เถอะขี้อะไร น้ำหมักคือคอนเซปต์เราอะปุ๋ยเคมีมันก็คือหน้าแล้งมันก็ยังอบอวนนะครับ อบอวนด้วย นี่แหละครับ ความชื้นนะครับหญ้าคาก็ยังมีเนาะ
ปลูกได้ บ่ยานอย่าฆ่าเลยตัวนี้
ว่าหญ้าคา
มันไม่กลัวเลยนะ3-4 ปีไม่กลัวเลย
คือแม่นครับ มันจะยากอยู่ 2-3 ปีนี่แหละ2 ปีกว่าๆนี่แหละหญ้านะหญ้าคงหญ้าคาอะไรก็ตาม เราก็ตัดเอาถ้าเป็นไปได้นะครับถ้า FC ดูอยู่ก็
อันนี้พันธุ์อะไรนะครับ
ซีลาดเอลิทครับ
ซีหราด
ก็แนะนำพันธุ์นี้แหละครับพูดตรงๆเลย ที่สวนก็มีหลายพันธุ์อยู่ ปลูกทดลอง
ต้นนี้กี่ทลายนับให้หน่อย
ตัวนี้น่าจะยี่กว่าครับยี่กว่า
20 ทลาย ถ้ามันเต็มที่มันทลายละ20 กิโลแล้วนี่
ต้องอายุเต็มที่สัก 5-6 ปีได้อยู่ครับ20 กิโลนะอันนี้นะปีหน้าน่าจะอยู่สัก10ครับ
คุ้มผลผลิต
ครับปีหน้าน่าจะ10 กิโล
เพิ่งต้นนี้มันอยู่หลุมมันได้น้ำแล้ว
ครับ 10 กว่าบาทต้นนี่
15 คูณ 5เอาตีพิมพ์โลละ5 บาท
โลละ5 บาทเนาะ
10 โลก็
ตอนนี้โลละ6 บาทมั้งขึ้นมาหน่อย
6 บาท
ครับ ที่ต่ำแล้วไม่ได้ใช้แมคโครครับก็ยังดีตอนแรกหนักใจอยู่เด้ เพราะว่ามันแฉะแต่ว่าตามงบแต่ที่แมคโครขุดน่ะแจ๋วอยู่งามอยู่ก็ใช้อันนั้นนี่แหละครับรถไถ
แมคโครก็อีกสัก
เปลืองไปหน่อย
3-4 ปีถึงจะยกให้มัน
ครับ ครับ
ทำร่องน้ำให้
ครับทำร่องน้ำให้อันนี้ก็คือรถไถตีเข้ากบสัก3รอบครับพอดีถ้าที่ต่ำๆนะครับ เราจะได้เผื่อแนะนำ
ทำกลัวน้ำท่วมต้องตีกี่รอบ3
FC ไปด้วย
รอบ
3รอบครับยก
พอไหม 3 รอบ
3รอบพอครับผ่าน5ผ่าน6นะ ผ่านคูโบต้ารถไถคูโบต้าเรานี่แหละผ่าน5ผ่าน6เรานี่แหละ ตีกบเข้าหากันยกล่อง
แล้วตรงนี้ได้กี่ปีแล้ว
เนี่ยตีกบ
สวนนี้ได้กี่ปีแล้ว
ตัวนี้3 ปี9เดือนครับ
3 ปี 9 เดือน
ครับ เดือนกุมภาใน9เดือน
กรมวิชาการเกษตรรับรอง
กรมวิชาการสกลมีใบรับรองทุกอย่างเลย
มีใบรับรองไหม อ๋อโอเคกรมวิชาการเขาตรวจอยู่ตลอดใช่ไหม
ที่ ตรวจทุกปีที่แปลงมาตรวจทุกปี
โอ้
มีใบรับรอง
ผลผ ลิตเยอะมากครับตัวนี้
<laughs>
<laughs> น่าสนใจครับตัวนี้
เดินดูเรื่อยๆครับ ไม่ได้เน้นปุ๋ยเคมีมากแต่ก็อยากเน้นอยู่ปีนี้แหละ เพราะว่ามันพันธุ์ดีอยู่แล้วคือได้ดกแล้วก็เราก็อยากได้ลูกใหญ่ๆเนาะ
โอ้สวยงามมาก
ถ้าเน้นปุ๋ยเคมีเราจะได้ลูกใหญ่ขึ้นมาหน่อย
ใบทางปั๊มมันระยับเลย
ครับ
ไม่มีเหลืองเลย
<laughs>
แสดงถึงความสมบูรณ์นะ
ความสมบูรณ์ความชุ่มชื้นเนาะ
ครับ
หญ้าคาก็มีเนี่ยเราไม่ใช่ว่าไม่มีหญ้า ปล่อยให้มันขึ้นครับเพราะว่าเราเน้น อะไรเน้นความอยู่ร่วมครับจุลินทรีย์อินทรีย์วัตถุครับ ถ้าเราไปเน้นยาฆ่าหญ้ามาก จุลินทรีย์ก็ตาย ก็ไม่ดีครับคือเดี๋ยวมันก็จัดการของมันเองมันจะคุมของมันเองคือถ้าเป็นไปได้ไม่อยากให้ฉีดยาฆ่าหญ้านี่แหละถ้ามาทางผม
มีต้นเตี้ยนะแบบนี้ต้นเตี้ยดีมาก
ต้นเตี้ยดีมากครับ
พันธุ์แท้นะ
พันธุ์แท้ครับ
ถ้าพันธุ์แท้มันจะดีแบบนี้
พันธุ์แท้ก็คือ เสมอกันเนาะครับป๋าเนี่ย เหมือนคู่แฝดเลยแต่ละต้นเนี่ย <laughs> ไม่มีว่าสูงต่ำดำเตี้ย ครับ
มันจะเป็นพันธุ์เนื้อเยื่อโดยตรงนะพวกนี้ถ้าไม่งั้นมันสูงแล้ว สูงแป๊บเดียว
<laughs>
มันจะมีเนื้อเยื่อที่ต้นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์มันเลย
พ่อพันธุ์แม่พันธุ์จนเป็นเนื้อเยื่ออยู่แล้วครับครับ
ไม่ต้องลังเลนะครับ ไม่ผิดหวัง
นี่ FC โฆษณาให้เลย
FC โฆษณาให้เรียบร้อยเลย
<laughs>
เราดูแล้วมันน่าทึ่งนะ ถ้าใครยังไม่ทำก็รีบทำครับเดี๋ยวช้า
เดี๋ยวพาพันหมดก่อนของสกลนครพันฟาร์ม
ปีนี้เกือบไม่ทันครับ ถ้ามาช้านี่
<laughs> เหลือประมาณถ้าป๋าจอง300ต้นก็เหลือประมาณ1,000ต้นครับ
ได้ครับ
ครับ
ต้องจองไว้
เหลือไม่เยอะอันนี้พูดตรงๆเลยน่าจะไม่สิ้นกุมภาก็น่าจะได้ปิดจองแล้ว
300 ต้นนี้ให้ได้อยู่ใช่ไหม
ได้ครับได้อยู่ครับ
ครับ
รับกรกฎา
มาไกลเลยครับจากร้อยเอ็ด
จาก101โอ้ต้นนี้ก็ได้พุ่นนะ เอียดกันอยู่ แต่ FC ถ้าจะเพิ่มปุ๋ยเคมีเข้ามาหน่อย กับผมก็ดีนะผมบกพร่องปุ๋ยเคมีนะผมย้ำอยู่ตลอด
ก็นับเบิ่งเอากี่เท่าไหร่เอา
ปีเมื่อกี้ไม่ถึง2โลแม่ปุ๋ยเคมี
นับครับ
<laughs> ปีเมื่อกี้ไม่ถึง2โลได้ปุ๋ยเคมีทั้งปีแหละ
โอ้ทำไมประหยัดขนาดนี้
<laughs> ผมก็ว่าอยู่ เอาปีนี้จะใส่สัก 4-5 โลต่อต้นนะ4โลเอา 4-5 โลให้มันเยอะๆหน่อย
โอ้
จะได้ลูกใหญ่กว่านี้นะดกกับมันกับ
ประมาณ20
20อัพเนาะ
20 กว่า
ประมาณ20
เพราะว่าปุ๋ยเคมีมันก็จะทำให้ลูกใหญ่เยอะขึ้นครับ
20 กว่าทลาย
ใช่
แต่ว่า
ลูกมันจะโต
ปุ๋ยคอกปุ๋ยอะไรพวกเนี้ยมันก็สร้างสมดุลเนาะน้ำหมักเราอะ อินทรีย์วัตถุอะไรเงี้ยแต่ ควบคู่กันครับ3อย่างที่ผมว่านั่นแหละ ปุ๋ยคอกปุ๋ยเคมีแล้วก็น้ำหมักชีวภาพครับ ถ้าเราเดินทางสายกลาง3อย่างนี้มา ถัวๆกันผมว่าผลผลิตดีแน่นอนครับ เพราะว่าอินทรีย์วัตถุเนี่ยมันก็จะดีเรื่องนี่แหละครับหน้าแล้งเรา มันก็จะมีความชุ่มชื่นครับต้นปาล์มเรามันก็จะมีออร่า นะครับกัน
ผมจะยกสูงกว่านี้
เราเอา
ยกสูงกว่านี้ก็ดีครับผมยังว่ายกเตี้ยอยู่
อันนี้มันต่ำนิด
ตอนปีแรกผมยังใจหายอยู่น้ำท่วมอยู่นะ แต่ว่าเวลาปาล์มมันอีกแบบนึงเนี่ยมันโตขึ้นมันก็จะเก่งไปอยู่แต่ตอนเด็กอ่ะห่วงตอนเด็กอะยกสูงหน่อยก็ดี
ห่วงตอนเด็กกลัวมันไม่รอด
ครับยกสูง3รอบเลยครับอันนี้ผมจำไม่ผิดถ้าจำไม่ผิดนะ2รอบ ตอนไปกลับอ่ะ ครูหลังเต่าเนี่ยยก2รอบเอง ตรงนี้ถือว่าต่ำอยู่ครับ หญ้าคาเนี่ยไม่ต้องห่วงเลย หญ้าคานี่งัวก็กินนะนี่มันอร่อยเพราะว่าเขามาตัดให้งัวอยู่ครับบางทีนะ
หางปาล์มเนี่ยมันกินมะม่วง ไม่มีเหลือ
ผมว่าไม่น่าจะเหลือ
กิน
โอ้ตัวนี้ทลายใหญ่มากเลยครับ มาเบิ่ง
ตัวนี้น่าจะเป็น10
ทลายเบ้อเลย
กิโลนะทลายมันแล้วใหญ่แล้วดกด้วย
ดูใหญ่ โอ้โหหายาใหญ่มาก
ใหญ่เกิน
โอ้นี่
จากทลายจนนะเบิ่งดู ชวนปลูกตั้งหลายปีแล้วแล้วงึกงักงึกงัก
<laughs> ต้องมาเบิ่งจริงนะครับต้องมาเบิ่งตัวจริง
เดี๋ยวจะได้พาเรามาเลยว่าจะไปเบิ่งไปนั่น
<laughs> ต้องเบิ่งตัวจริงอะนะ ก็ไปเบิ่งกำกึ่งมันก็คันไปเบิ่งแปลงที่เป็นพันธุ์ที่บ่ดีมันก็เฮาก็เบิดไฟหั้นนะครับ
แม่นครับ
ก็ต้องเบิ่งอันที่เขาเฮ็ดได้ดี
เบิ่งแล้วการจัดการนี่
ไม่ยากครับไม่ยากถ้าทำเป็น
ปาล์มมันไม่น่างามขนาดนี้นะตามหลัก
ครับ
มันขึ้น
ง่ายมากผมทำงานเสาร์อาทิตย์ผมยังทำได้ขนาดนี้ไหมก็จ้างลูกน้องอ่ะ
แสดงว่าพันธุ์ปาล์มเขาดีมากเลย
ครับกระดุมเม็ดแรกพันธุ์ปาล์มต้องได้ดีก่อนครับอันดับแรกแล้ว
พันธุ์ปาล์มต้องเป็นพันธุ์ดี
ครับใช่ครับ
ถ้าพันธุ์ปาล์มผิดผิดเพี้ยนเพี้ยนมันไม่ขนาดนี้หรอก
ใช่ครับใช่ครับ กระดุมเม็ดแรก 50% แรกก็ต้องได้พันธุ์ดีก่อน อีก 50% หลังการจัดการเราเรียนรู้กันได้นะครับการจัดการอ่ะ
เวลาเราจะเอาผลผลิตอะ แนะนำ FC หน่อยว่า จะต้องทำยังไง จะเอาผลผลิตมาเนี่ย
เอาผลผลิตเหรอ
ปีที่สองที่สาม
ผลผลิตเนี่ยผมเริ่มขาย
ประมาณ กี่ปีตัดได้
2 ปีครึ่งได้ค่าน้ำมันรถละได้ค่าปุ๋ยนิดหน่อยแล้วได้ค่าลูกน้องไม่ใช่ค่า
ต้องมีเครื่องตัดได้ เรา จะทำยังไงจะให้มันดกแบบเนี้ย
สามอย่างเลย ปุ๋ย อันนี้พูดตรงๆเลย ปุ๋ยคอก ปุ๋ยเคมี น้ำหมักชีวภาพ อย่าให้ขาด
อืม
แต่รักษาสมดุลสามข้อนี้ไว้ อันนี้เราค่อยเรียนรู้ด้วยตัวเองหรือถามผมได้ครับ อันเนี้ย
มันก็งามผิดปกติเลยเนี่ย
ผิดปกติเลยเหรอครับ
เอาอะไรมาเทให้มันกินหรือเปล่าถามจริง
ก็แค่นั้นเลย แล้วปุ๋ยเคมีเนี่ยปีที่แล้วเนี่ยไม่ถึง2 กิโล
ๆโอ้โห
จริง
ไม่กี่ที่แท้เห็ดสวนแนวเลย
ๆ ผมก็อยากลอง ผมก็มันเยอะก็ต้องคิดทีหน่อยนึง
โอ้เก่งมากครับนี่เก่งมาก
มันเยอะหลายต้นเนาะ
แต่ผม ครับ แต่ผมขาดปุ๋ยคอกไม่ได้ครับพูดตรง
เก่งมากครับชมเจ้าของสวนอะไร
สามสองเป็น
ๆครับ
ครับเก่ง
600
ขอบคุณ
มากเลย
กว่าต้นนู่นน่ะ
ครับ 630 ไร่ครับ
600
แต่ก็ได้ประมาณนี้เกือบทุกต้นนะครับ ขอบ
ตัดเอาหนีมาหมดแล้วนี่